เขายังคงตามมองตามส่องคุณอยู่เสมอ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา ธาตุน้ำขึ้นมา4ใบเลย เป็นคนน่ารักสดใสมีเสน่ห์ เป็นคนร่าเริง รู้จักคนเยอะเพื่อนเยอะ พูดคุยเจรจาสื่อสารเก่ง อาจจะเป็นคนที่ extrovert ชอบเข้าสังคมนะคะ มี network มี connection หรือว่าชอบพบปะผู้คนที่หลากหลาย มีความจริงใจ มีความหวังดี เป็นคนที่ไม่เสแสร้งไม่ใส่หน้ากากใส่ใครนะคะ แล้วก็ชีวิตอาจจะพบเจอหลายสิ่งหลายอย่างต่อสู้ฝ่าฟันมา แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมถอดใจ อาจจะอยู่ห่างไกลบ้านต่อสู้ตามลำพังก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ถึงเวลาที่จะต้องลุยเดี่ยวทำอะไรคนเดียวก็ทำได้ ถึงเวลาที่จะเข้าสังคมก็มีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร คอยให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนก็ได้นะคะ แม้ว่าจะพบเจอกับอะไร พลังงานของคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่เป็นสายบู๊สายลุย หรืออาจจะชอบอะไรที่ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันมาก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ยังคงตามมองตามส่องคุณอยู่นะคะ คนที่ตามมองตามส่องคุณเขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลม หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคงนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน นิ่งๆเงียบๆ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ เป็นคนที่ไหวพริบดี รู้ทันคนอื่น ขึ้นอยู่กับว่าจะพูดออกมาไหม หรือว่าไม่พูด แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใคร ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะคะ คนคนนี้เก็บกดเก็บซ่อน มีความลับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เก็บไว้ซ่อนไว้นะคะ โดยเฉพาะกับความเครียด ความกังวล ว้าวุ่นใจ เป็นคนที่ต่อหน้านะคะ เหมือนเป็นคนที่ไม่มีอะไร เป็นคนที่สามารถรับมือจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เป็นคนเก่งที่รับมือแก้ไขปัญหาเก่งมากๆ แต่ลึกๆในใจก็มีความกลัว มีความกังวลที่เขาเก็บไว้ซ่อนไว้ไม่บอกใครนะคะ เรามาดูกันว่าเขาตามมองตามส่องคุณทำไมนะคะ คนคนนี้เขาตามมองตามส่องคุณทำไมนะคะ เหงาเศร้าคิดถึงห่วงใย คุณคือคนที่อยู่ในใจเขา แล้วก็มีความสำคัญต่อความรู้สึกของเขาด้วย ต่อหัวใจของเขานะคะ สามดาบนะคะ ผิดหวังเสียใจ จมอยู่กับความผิดหวังนะคะ เจ็บปวดมีน้ำตานะคะ ท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจ หมดสิ้นเรี่ยวแรงนะคะ ความรัก คนรัก ความสุข คนที่เขารัก คนในหัวใจของเขา เว้นวรรคพักใจ เก็บนิ่ง เก็บเงียบ เก็บซ่อนอาการนะคะ หากว่าคุณเคยคบกับใคร แล้วคุณเป็นคนเลิกลาจากเขา คุณเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเพราะว่าความห่างไกลด้วย อยู่ห่างไกลกัน อยู่กันคนละที่ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะ เป็นคน extrovert ส่วนเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความสนิทสนมกับใคร ไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ชีวิตมีแต่งานกับงาน เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน เป็นคนที่ introvert เก็บตัวเก็บเงียบนะคะ มีความแตกต่างกัน บางคู่อาจจะเป็นความห่างไกล บางคู่อาจจะเป็นลักษณะนิสัยความคิดไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เหมือนกับมีความแตกต่างไปกันไม่ได้ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน มุมมองทัศนคติต่างกันนะคะ คุณเป็นคนเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่าคุณเลือกที่จะนิ่งจะเงียบจากเขามานะคะ คนคนนั้นนั่นเองที่เขายังไม่ลืมคุณ แล้วก็ยังคงตามมองตามส่อง ตามดูเรื่องราวของคุณอยู่เสมอ ยังคงรัก ยังคงคิดถึง ยังคงห่วงใย แล้วก็ยังคงเจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่จบไปนั่นเอง หากว่าคุณเลิกกับใครมา เพราะว่าความห่างไกล หรือว่าเพราะว่าความแตกต่างของไลฟ์สไตล์ของคุณทั้งคู่นะคะ คนที่คุณเลิกจากเขามานั่นเองที่เขายังคงลืมคุณไม่ได้นะคะ ยังคงตามมองตามส่องตามดูเรื่องราว ความเป็นไปของคุณอยู่เสมอ ยังตามคุณอยู่เสมอนั่นเองนะคะ